สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ คลิปนี้มาดูส่งงานพานท้ายวันที่ 16 พฤศจิกายนนะครับ เป็นพานท้ายไม้แอดนะครับ เคลือบสีวอลนัท ใส่ชุดยิง cz452 นะครับ เดี๋ยวลองให้พร้อมใส่ครับ ลองครอบไกนะครับ ใส่ครอบไกอันเดิมได้เลยนะครับ พร้อมแกะลายกันลื่นหน้าหลัง อันนี้เป็นทรงที่ลูกค้าเลือกมานะครับ มือสอด รองแก้มสองข้างนะครับ ไม้แอดไลน์จัดๆเลยครับ เคลือบสีวอลนัท โอเคครับ สนใจสอบถามทางข้อความเพจได้เลยนะครับ รับทำทรงตามสั่งครับ มีทรงให้เลือกเยอะมากนะครับ ทักเข้ามาสอบถามก่อนได้นะครับ ท่านใดที่ดูวิดีโอจากใน YouTube ลิงก์เพจกับลิงก์ไลน์อยู่ใต้วิดีโอเลยนะครับ กดลิงก์แล้วทักเข้ามาได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงครับ
Niggas in my grill tryna phase me.